ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เรากลับกันมาอีกแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดถูกใจหรือยอดไลค์ในหน้าโพสต์ TikTok ของเรานะครับก็เดี๋ยวขั้นตอนและวิธีการจะเป็นไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยเนาะขั้นตอนแรกนะครับให้เรามาที่หน้าเว็บไซต์ เค เอ็ม Social นะครับเดี๋ยวลิงก์ผมก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับหรือไม่ก็สแกน คิว อาร์ Code หน้าคลิปนี้ได้เลยเนาะเข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับใครที่เคยเข้ามาใช้บริการแล้วก็สามารถมาลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างตรงนี้ได้เลยเนาะส่วนคนที่เข้ามาใช้บริการครั้งแรกนะครับหรือเพิ่งเห็นเว็บไซต์นี้เป็นครั้งแรกก็สามารถสมัครใช้งานตามผมได้เลย อ่ะเข้ามาหน้าต่างการสมัครใช้งานก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็เรามากรอกข้อมูลตามนี้ได้เลยเนาะแล้วก็อย่าลืมติ๊กฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติตรงนี้ด้วยนะครับแล้วสมัครใช้งานด้านล่างตรงนี้ได้เลยส่วนคนที่ไม่อยากกรอกข้อมูลที่กล่าวมาให้ยุ่งยากนะครับก็สามารถล็อกอินผ่าน Google ด้านล่างตรงนี้ได้เลยเนาะผมก็เคยสมัครการใช้งานไปแล้วนะครับเดี๋ยวก็ขออนุญาตลงชื่อเข้าใช้เลยก็แล้วกันเนาะ อ่ะเข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทางเว็บไซต์ก็มีแพลตฟอร์มมากมายเลือกเลยนะครับหลักๆก็มีทั้ง Facebook Instagram YouTube TikTok เนาะเดี๋ยวนี้ผมก็จะมาใช้หน้าของ TikTok ก็แล้วกันนะครับอ่ะแล้วก็หมวดหมู่ตรงนี้นะครับให้เรามาหาหมวดหมู่ของเว็บไซต์ได้เลยเดี๋ยวผมก็จะเลือกเป็น อ่าเพิ่มหัวใจราคาถูกตรงนี้ก็แล้วกันเนาะแล้วก็บริการตรงนี้นะครับให้เรามาหาบริการของเว็บไซต์ได้เลยเนาะทางเว็บไซต์ก็จะมีหลากหลายบริการให้เลือกมากมายเลยนะครับเดี๋ยวผมก็จะเลือกเป็นบริการที่หนึ่งก็แล้วกันเนาะอ่ะแล้วก็ลิงก์ตรงนี้นะครับให้เราไปที่หน้าโพสต์ของเรานะครับเราอยากจะเพิ่มยอดใจเนาะแล้วก็คัดลอกลิงก์ตรงนี้มาใส่ได้เลยอ่ะประมาณนี้นะครับแล้วก็จำนวนตรงนี้นะครับให้เรามาดูขั้นต่ำขั้นสูงด้านล่างตรงนี้ได้เลยเนาะเดี๋ยวผมก็จะใส่ไปสักห้าร้อยก็แล้วกันนะครับ อ่ะเว็บไซต์ก็จะคำนวณค่าใช้จ่ายเราไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็สามารถมาตรวจสอบกันด้านล่างตรงนี้ได้เลยเนาะอ่ะถ้าไม่ได้ผิดพลาดแล้วเดี๋ยวผมก็จะกดสั่งซื้อเลยก็แล้วกันนะครับ อ่ะได้รับการสั่งซื้อคุณแล้วนะครับเวลาเรากดสั่งซื้อออเดอร์เสร็จก็ขึ้นเป็นสีเขียวประมาณนี้เลยเนาะต่อมานะครับเราคลิกที่นี่ไปดูสถานะการงานของออเดอร์ของคุณตรงนี้ได้เลยนะครับอ่ะเราก็จะได้มาหน้าประวัติซื้อคุณแล้วนะครับก็สามารถไปดูออเดอร์ใหม่ของคุณตรงนี้ได้เลยเนาะตรงนี้ก็จะเป็นเลขออเดอร์ของเรานะครับแล้วก็มีลิงก์ที่มึงแนบไปด้วยก็สามารถมาตรวจสอบกันหน้านี้ได้เลยก็ระหว่างระบบรอดำเนินการอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการเติมเงินเนาะให้เราไปที่เมนูเติมเงินตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่ะเข้ามาหน้าต่างการเติมเงินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทางเว็บไซต์ก็จะมีสามช่องทางในการชำระเลยเนาะหลักๆก็จะมีทั้งพร้อมเพย์ ทรู Wallet แล้วก็คริปโตเคอเรนซีนะครับเข้ามาใช้งานทุกครั้งนะครับก็อย่าลืมเข้ามาอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนด้านล่างตรงนี้ได้เลยเนาะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมียอดสะสมห้าร้อยบาทขึ้นไปนะครับก็จะสามารถปลดล็อกดูซีรีส์หนังจีนตรงนี้ได้แบบฟรีเลยนะครับก็สามารถมาเข้ามารับชมกันได้เลยทางเว็บไซต์มีมากมายกว่าสามร้อยกว่าเรื่องเลยนะครับมีทั้งภาคไทยซับไทยเนาะต่อมานะครับให้เราไปที่บริการทั้งหมดตรงนี้นะครับ บริการทั้งหมดตรงนี้คืออะไรนะครับก็ตามชื่อเลยเนาะเว็บไซต์ก็จะรวบรวมบริการต่างๆไว้ในหน้านี้หน้าเดียวแล้วนะครับก็สามารถมาหาดูกันได้เลยส่วนบริการต่างๆของเว็บไซต์นะครับก็จะมีคำอธิบายด้านหลังให้เรากดเข้ามาอ่านกันแล้วนะครับก็อย่าลืมกดเข้ามาอ่านก่อนจะกดสั่งซื้อได้เลยเนาะอ่ะคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนนะครับมีปัญหาต่างๆอยากจะติดต่อแอดมินนะครับก็สามารถไปที่เมนูติดต่อแอดมินตรงนี้ได้เลยเนาะ อ่ะเข้ามาหน้าต่างการติดต่อแอดมินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทางเว็บไซต์จะมีช่องทางไลน์ต่อแล้วนะครับอย่าลืมแอดไลน์ตรงนี้ไปคุยแอดมินได้เลยแอดมินก็พร้อมตอบกลับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ ต่อมานะครับเรามาดูตัวช่วยเหลือด้านล่างตรงนี้ได้เลยเนาะก็จะมีหมวดหมู่แจ้งปัญหาแล้วเราใส่เลขออเดอร์ของคุณตรงนี้ได้เลยนะครับใครที่มีข้อความเพิ่มเติมก็สามารถใส่ในกรอบสี่เหลี่ยมข้อความตรงนี้ได้เลยเนาะส่วนคนที่มีรูปภาพหรือหลักฐานต่างๆนะครับก็สามารถแตกไฟล์ตรงนี้ขึ้นมาแล้วกดส่งตัวด้านล่างตรงนี้ได้เลยอ่ะคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ เพื่อทำการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวลองไปดูยอดถูกใจของเราดีกว่านะครับว่าตอนนี้ขึ้นมาครบตามจำนวนแล้วหรือยังเนาะ อ่ะตอนนี้ก็มีอยู่แค่สิบหกใจเองนะครับเดี๋ยวผมก็จะทำการรีเซ็ตไปครั้งหนึ่งเลยก็แล้วกันเนาะ หลังจากที่รีเซ็ตไปแล้วนะครับ ตอนนี้เว็บไซต์ก็ทำรายการรวดเร็วมากเลยนะครับ ก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่ครบเลยนะครับ เดี๋ยวก็ต้องรอสักครู่นะครับ เพราะเว็บไซต์ทำรายการอยู่เนาะ เพื่อทำการไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวผมก็จะขอตัดไปตอนที่เว็บไซต์ทำรายการเสร็จเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วกันนะครับ อ่ะหลังจากที่รอไปประมาณ สองสาม นาทีนะครับ ตอนนี้เว็บไซต์ก็ทำรายการเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ยอดไลค์ของเราขึ้นมาครบตามจำนวนแล้วนะครับ ก็สามารถมาตรวจสอบกันหน้านี้ได้เลยเนาะ ทางเว็บไซต์ก็ทำการแถมมานิดหน่อยด้วยนะครับ ก็เป็นเลยที่ใจดีสุดไปเลยส่วนคนที่สนใจนะครับ อยากจะแนะนำเพื่อนๆนะครับให้มาใช้เว็บไซต์ดีๆแบบนี้นะครับ ก็สามารถกลับไปที่หน้าเว็บไซต์ของเราได้เลยเนาะ หลังจากนั้นให้เราไปที่แนะนำเพื่อนตรงนี้ได้เลย อ่ะเข้ามาหน้าต่างกันนั้นเพื่อนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ก็มาคัดลอกลิงก์ตรงนี้เนาะ ให้เราส่งลิงก์ตรงนี้นะครับให้เพื่อนๆคุณหรือคนที่คุณรู้จักได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆของคุณเติมขั้นต่ำร้อยบาทนะครับ คุณก็จะได้ต่อคอมมิชชั่นหนึ่งเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวลิงก์ผมก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับ หรือไม่ก็สแกน คิว อาร์ Code หน้าคลิปนี้ได้เลยเนาะ ถ้าคลิปนี้ผมผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะ สวัสดีครับ